สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันคือเก่าพี่น้อง ฝนตกเบิดคืนเมื่อคืน ได้ยินเสียงตืดตืดข้อยก็ตกใจเบิดบ่ได้แท้ บู๊ยเพิ่นได้ของเล่นใหม่พี่น้อง ซื้อตู้ชาร์จให้ผัว นี่ล่ะแนวแนวเสียเงินแล้วมีประโยชน์ เอ้า เสียงผู้ใดเล่นปืน แน็กคือบ่อยู่เสียงปืนอยู่ไสล่ะ เอาแน็กบ่อยู่บ้านผู้ใดเล่นปืน เอาบักเฒ่า <laughs> อยากเล่นปืนลูกติเฒ่า เป็นได <laughs>
คือบ่มีกระสุนมา
กระสุนอยู่ในห้องน้ำไปเอาอะ
น้ำเลย
ห้องน้ำห้องน้ำก็ห้องน้ำในนี่แหละ ไปไปเบิ่ง <laughs> ตายแล้วบัดนี้พี่น้องลักเล่นปืนลูก ลูกบ่อยู่ ลูกชายไปเล่นบ้านหมู่ นั่นยุกยุ่มเลยอยู่ในขันเห็นบ่ก้มลง มุมนี้มุมนี่ เห็นบ่
บ่มีขัน
แสดงว่ามันเล่นเบิดแล้ว โอดเล่นซ้ำอันยิงคือซ้ำทายิงซื่อ ทำทาจอบไปหาโจร <laughs> ทำทาจอบไปเหมือนทำทาว่ามีโจรมา เอาละพี่น้อง อันนี้เป็นการทดสอบเด้อ <laughs> ตาย ตาย เอาไม้ทำทาโจรมาทางหน้าบ้านทำทาโจรมาทางหน้าบ้าน
เดี๋ยวนั่นนะ
เออ ยิงไปทางบ้านไอ้แดง ข้าเจ้าข้างบ้านเราบัวใหญ่หี บ่ให้ข่อยหัวจังใด ลักเอาปืนลูกมาเล่นเนาะแล้วก็ยิงทำทาสู่กันก็โจรเนาะ ข่อยก็หัวเราะแล้วเนาะ โอ้ยหม่องนั้นข่อยก็สิอักเว้ยผู้เดียวแล้วเนาะหม่องมีแห้ง เคยให้ได้เนี้ยอันได้ยินนำติ อันจอบเฮ็ดปานอ่ะโจรสิเข้าบ้านแหม โอ้ยเจ็บท้อง <laughs> อันนี้ก็ มีแต่ว่ามาพี่น้องบ่มีสาระอิหยังดอก ตีผู้ใดเอาถังน้ำออกมาข้างนอก เจ้าของร่างเหรอตี เขาอัน เขาซื้อโต๊ะมาเขาว่าสิมาวางถังน้ำนี่น่ะ เดี๋ยวสิพายามไปเบิ่งของเล่นใหม่ตี๋เล็ก เจ้าของมายกอันบักพร้าวไปไว้อันพุ่นได้แล้ว ไปไว้กระท่อมแหม ใส่ปลูกดอกไม้ วุ้นก็บ่รู้ดอกว่ามันคืออิหยัง แต่เพิ่นบอกว่ามันเป็นแนวชาร์จ เพราะว่าแบตมันมีลูกหนึ่งที่เสื่อมแหม บัดนี้อยู่แถวบ้านมันก็ต้องเอาไปอั่นให้เขาเจ้าชาร์จแล้วก็จั่งได้ไปเอาเพิ่นก็เลย วุ้นก็เลยสรรหาความสะดวกสบายให้เพิ่นเนาะพี่น้อง ตู้นี้ก็พันสี่ แต่ว่ามันใช้งานได้วุ้นก็บ่รู้ดอก เตรียมออกงาน เตรียมเอาเจ้ายอดอัศวินออกงาน แต่บ่รู้ว่าเขาสิได้เฮ็ดงานง่ายบ่บุ เบิ่งเสือติล่ะ บ่เก็บบ่หยังเลยลูก เว้าเมื่อยเมื่อยเว้ายากปากเปียก
ขวด
ถุงขวดหรือถุงกระโปะ เดี๋ยวรีวิวขวดสองถุงนี่ก็มันมีที่มาที่ไปเด้อพี่น้อง
ขวดนี้ไป
ไปกู้แมคโคร ไปกู้แมคโครอยู่อันไสนะ อยู่กุดล่าง ไปกู้แมคโครอยู่กุดล่างเก็บได้ขวดเหล้าสองถุง อันนี้บ่เบาะได้นี่เก็บแหน่บ่เก็บแหน่ ขวดเหล้าทีมงาน อันนั้นก็หม้องตี๋เล็กไปนั่นเป็นมุมเก็บขยะเก็บขวด ยามนั้นก็สิมีพ่อใหญ่อยู่กับบ้านเลามาเอามาเก็บให้มารับฮอดบ้านเลย แต่ว่าก็คือให้มันหลายหลายก่อนเราจั่งโทรให้เพิ่นมาเอาจั่งซี้นะ อันนี้ก็บรรยากาศอยู่บ้านพี่น้องฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนเลยตั้งแต่จักโมงจักทุ่มวะ ตกเรื่อยเรื่อยอะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังพามาอั่นเจาะเบิ่งตี๋เล็กลักเล่นปืนลูกเนาะพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าว่าเราสิไปฮาไปเว้านัวหัวม่วนอยู่ไส ไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ